การหมดสิ้นไปจากการถูกทำลายและการไร้ประสิทธิภาพของระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนทำให้ Su สามสิบสี่ มีบทบาทมากขึ้นในการให้การสนับสนุนสงครามแนวหน้า การโจมตีด้วยระเบิดร่อนที่สามารถบินได้ไกลกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตร สามารถโจมตีโครงสร้างพื้นฐานพลังงานอนุบาลโรงเรียนอนุบาลย่านที่อยู่อาศัยสถาบันการศึกษาซึ่งระบบป้องกันไม่สามารถต้านทานกระสุนต่างๆเหล่านี้ ระบบป้องกันภัยอากาศยูเครนไม่มีประสิทธิภาพในการรับมือกับระเบิดเหล่านี้ ยูเครนปฏิวัติกองทัพสั่งบิ๊กล็อต Gripen E หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ รัสเซียเน้นใช้งาน Su สามสิบสี่ โจมตียูเครนมากขึ้นสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับในเรื่องของการใช้อากาศยานหรือว่าเครื่องบินรบเครื่องบินขับไล่ในปัจจุบันนี่แหละครับทั้งทางฝั่ง รัสเซียและยูเครนตอนนี้ดูเหมือนมีการเพิ่มการใช้งานเครื่องบินเพิ่มในการโจมตีมากขึ้นทั้งฝั่งรัสเซียตอนนี้มองเห็นชัดเจนเลยนะครับในเรื่องของการปฏิบัติการของเครื่องบินทางอากาศมีรายงานการใช้เครื่องบิน Su สามสิบสี่นี่แหละครับซึ่งเป็นทั้งเครื่องบินขับไล่และโจมตีปฏิบัติการในพื้นที่ ในสงครามรัสเซียยูเครนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในปี สองพันยี่สิบห้า ท่านผู้ฟังครับเหตุผลสำคัญที่รัสเซียนะครับเริ่มนำเครื่องบินรบมาใช้งานในปี สองพันยี่สิบห้า ที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้มาจากว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนทั้งระบบที่อยู่กับที่นะครับอย่างเช่น Patriot รวมถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศเคลื่อนที่อย่างเช่น เอฟ สิบหก นี่แหละครับดูเหมือนมันลดบทบาทลงอย่างมากเพราะฉะนั้นการที่เครื่องบิน เอฟ สิบหก ลดบทบาทการโจมตีลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับรวมถึงการที่ Patriot มันมีปัญหาในเรื่องของการใช้งานในปัจจุบันอาจจะเพราะว่าขาดในเรื่องของลูกจรวดหรือว่าขีปนาวุธโดยเฉพาะแพ็กสามนี่เลยครับมันทำให้การโจมตีที่เกิดขึ้นจากกองทัพอากาศของรัสเซียมันมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสังเกตได้ว่าในเดือนตุลาคมนี่แหละครับในการโจมตีขนาดใหญ่นั้นจะไม่มีเครื่องบินทางยุทธศาสตร์อย่างเช่นตูเก้าห้าหรือว่าตูหนึ่งหกศูนย์นั่นหมายความว่าตอนนี้รัสเซียกำลังเตรียมการที่จะใช้เครื่องบินเหล่านี้นี่นะครับไปใช้งานในวัตถุประสงค์อื่นซึ่งอาจจะเกิดขึ้นถ้าเผื่อสงคราม มันลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์อย่าลืมนะครับว่า รัสเซียมีเครื่องบินอยู่ไม่กี่ชนิดนะครับมีเฉพาะตูหนึ่งหกศูนย์และก็ตูเก้าห้าเท่านั้นในปัจจุบันที่มีขีดความสามารถในการบรรทุกขีปนาวุธนิวเคลียร์และโจมตีทางอากาศได้เพราะฉะนั้นการใช้งานนี่แหละครับมันจึงเลยต้องจำกัดการใช้งานจะใช้ปริมาณการโจมตีเหมือนปี สองพันยี่สิบสี่ มันทำไม่ได้เลยแหละครับและภารกิจในปี สองพันยี่สิบห้า และต่อไปมันจะเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าบทบาทมันจะไปแบกในเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์เพราะฉะนั้นการใช้งานมันจึงลดลงรัสเซียเพิ่มการใช้งานเครื่องบินซูสามสิบสี่มากขึ้นรวมถึงซูสามสิบห้าอาจจะรวมถึงซูห้าสิบเจ็ดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการขายในอนาคตเพราะฉะนั้นบทบาทสำคัญตอนนี้หลักๆกลายจะเป็นซูสามสิบสี่ ซูสามสิบสี่เดือนตุลาคมนี่แหละครับโดยเฉพาะวันที่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมามีรายงานนะครับว่ารัสเซียใช้เครื่องบินซูสามสิบสี่โจมตีบ่อยครั้งมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ซึ่งเหตุการณ์โจมตีในครั้งนั้นนี่แหละครับมันใช้งานถึงหนึ่งร้อยเก้าครั้งนั่นหมายคือจำนวนลูกที่มีการใช้งานอาจจะเกิดจากการขึ้นบินของซูสามสิบสี่หลายสิบลำนั่นแสดงเห็นนะครับว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันครอบคลุมการโจมตีทางอากาศถึงหนึ่งร้อยเก้าครั้งทั่วดินแดนของยูเครนเรียกได้ว่ามีการใช้งานเครื่องบินซูสามสิบสี่ใช้ระเบิดนำวิถีระเบิดร่อนนี่เลยครับมากเป็นประวัติการณ์ท่านผู้ฟังครับซูสามสิบสี่ตอนนี้มันได้รับบทบาทกลายเป็นทั้งเครื่องบินขับไล่และโจมตีเพราะว่าการพัฒนาเครื่องบินซูยี่สิบเจ็ดให้เป็นซูสามสิบสี่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนี่เลยครับมันจึงสามารถทำให้เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีมีพิสัยไกลที่สุดขีดความสามารถในการบรรทุกอาวุธได้สูงสุดในบรรดาเครื่องบินขับไล่ทั่วโลกที่มีอยู่ในปัจจุบันบทบาทซูสามสิบสี่มันเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่สงครามเต็มรูปแบบปี สองพันยี่สิบสอง กำลังผลิตของซูสามสิบสี่มันเพิ่มขึ้นตลอดทุกปีล่าสุดมันอยู่ที่ประมาณปีหนึ่ง สามสิบลำมันทำให้ซูสามสิบสี่ได้รับบทบาทในการกลายเป็นอาวุธสำคัญโดยเฉพาะสงครามปี สองพันยี่สิบห้า ที่ระบบป้องกัน ของยูเครนนี่แหละครับมันเริ่มมีปัญหาอาจจะขาดลูกจรวดนะครับรวมถึงระบบป้องกันมันอ่อนล้าและก็ถูกทำลายไปพอสมควรทั้งทางฝั่งรัสเซียและยูเครนนี่แหละครับตอนนี้เริ่มมีปัญหาในเรื่องของระบบป้องกันภัยทางอากาศเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างไปทำลายระบบป้องกันของกันและกันซึ่งมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นสถานการณ์ในปัจจุบันยูเครนก็มีแพทริออตหรือมีไอริสทีปริมาณตอนนี้อาจจะไม่มากพอที่จะปกป้องป้องกันแล้วแหละครับเพราะฉะนั้นการโจมตีพักหลังๆนี่แหละครับในช่วงเดือนกันยายนตุลาคมระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนมีประสิทธิภาพลดลงอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะการไปเผชิญหน้ากับอิสคันเดอร์เอ็มมันมองเห็นแล้วนะครับว่าระบบป้องกันภัยอากาศยูเครนตอนนี้มีปัญหาขณะเดียวกัน ทางฝั่งรัสเซียมันก็ใช่ย่อยเหมือนกันระบบป้องกันภัยอากาศที่มีเริ่มต้นสงครามมันอาจจะมีถึงห้าสิบระบบแต่ปัจจุบันมีไม่ถึงเลยนะครับมันถูกทำลายไปทุกเดือนเหมือนกันแต่ความสามารถมันก็ยังพอมีก็ยังดีกว่าทางฝั่งของยูเครนเองยูเครนมีระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตนี่แหละครับจำนวนอยู่ประมาณสิบชุดบวกลบตัวเลขเขาคงไม่บอกเราแต่คาดการประมาณการที่นำเข้าจากอิสราเอลนี่แหละครับมันจะอาจทำให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นแต่การนำเข้าจากอิสราเอลนำระบบเข้ามาแต่การขาดลูกจรวดโดยเฉพาะแพ็กสามนี่แหละครับมันก็เป็นปัญหาที่ทำให้การใช้งานการป้องกันมันได้รับผลกระทบจากการที่มันขาดแคลนเพราะฉะนั้นสถานการณ์การโจมตีช่วงหลังรัสเซียเน้นโจมตีโดยใช้เครื่องบินทางยุทธวิธีมากขึ้นซูสามสิบสี่โดยได้รับบทบาทเพราะว่าการใช้งานช่วงหลังเราจะเห็นการใช้งาน เค เอช ห้าสิบเก้า มันเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆขณะที่การใช้งาน เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง มันลดลงเพราะว่าไม่มีการบินจากเครื่องบินทางยุทธศาสตร์นั่นก็คือตูเก้าห้าตูหนึ่งหกศูนย์ บทบาทสำคัญในสงครามปี สองพันยี่สิบห้า ซูสามสิบสี่ มันจึงได้รับบทบาทเป็นเขาเรียกเป็นวัวแม่เป็นวัวนมเป็นกระดูกสันหลังหลักของการโจมตีทางอากาศโดยเฉพาะแฟบห้าสิบนี่แหละครับแฟบห้าร้อยนะครับแฟบห้าร้อยก็คือระเบิดที่แต่ก่อนก็มีน้ำหนักห้าร้อยกิโลกรัมเมื่อนำมาติดชุดแผนหางชุดนำวิถีมันก็เลยกลายเป็นระเบิดร่อนปัจจุบันมันพัฒนาเพิ่มขึ้นมันกลายเป็น เจ แดม ของทางฝั่งรัสเซียนั่นก็คือมันสามารถนำวิถีได้ด้วยการที่นำเอาระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้งานทำให้มันมีปีกและกลายเป็นระเบิดนำวิถีนี่แหละครับมันทำให้ประสิทธิภาพมันทำทำได้อย่างดีเยี่ยมในสงครามปัจจุบันมันทำให้ไปโจมตีเป้าหมายได้อย่างชัดเจนมากขึ้นสถานการณ์ที่ซูสามสิบสี่มีการใช้งานในยูเครนเป็นจำนวนมากในปัจจุบันขณะที่ยูเครนเองก็จะมีเครื่องบินอย่างเช่นมิลาด สองพัน มี เอฟ สิบหก นี่แหละครับและก็จะมีเครื่องบินจากสหภาพโซเวียตซูยี่สิบสี่ ซูยี่สิบห้า ซูยี่สิบเจ็ด มิกยี่สิบเก้าเนี่ยครับอาจจะพอมีใช้งานอยู่แต่ในเรื่องของมันที่เป็นเครื่องบินที่ล้าสมัยนะครับผ่านการใช้งานมายาวนานเพราะนั้นการใช้งานที่หนักหน่วงรุนแรงและก็เทคโนโลยีมันไปต่ออาจจะลำบากเพราะนั้น ยูเครนก็พยายามจัดหาเครื่องบินรบมาใช้งานเหมือนกัน เอฟ สิบหก แม้ว่าจะพอมีใช้งานสิบกว่าอาจจะถึงยี่สิบลำจากชาติพันธมิตรแต่ปริมาณมันไม่สามารถ เป็นกำลังในการที่จะป้องกันพื้นที่ชายแดนที่กว้างใหญ่ของยูเครนได้เพราะฉะนั้นการที่เครื่องบิน เอฟ สิบหก มันมีปริมาณไม่มากพอมันจึงกดดันทางฝั่งของยูเครนได้เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นนะครับว่ายูเครนนี่แหละครับถูกทางฝั่งรัสเซียใช้เครื่องบินซูสามสิบสี่มาใช้ระเบิดแฟบห้าร้อยนี่แหละครับโจมตีภูมิภาคต่างๆตามแนวชายแดนอย่างหนักอย่างมากในปัจจุบันไล่ตั้งแต่โอเดสซาไปจนถึงโน่นเลยครับคาคีฟซูมีมันกลายเป็นเป้าโจมตีของอาวุธจากเครื่องบินซูสามสิบสี่มันก็มีเรียมีรายงานเมื่อวันที่ยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับ ถือว่าเป็นรายงานชิ้นใหญ่ รายงานครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกองทัพอากาศยูเครนนั่นคือการที่ยูเครนเนี่ยแหละครับทำกำลังทำสัญญากำลังจะซื้อเครื่องบินขับไล่ Gripen บล็อก E นะครับบล็อกล่าสุดของสวีเดน ซึ่งปริมาณมันอาจจะมากถึง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลำ บันทึกความเข้าใจที่เซเลนสกี้เดินทางไปที่สวีเดนนะครับร่วมกับประธานาธิบดีสวีเดนในการลงนามตกลง เอ็ม โอ ยู ตกลงความเข้าใจในบันทึกช่วยจำในการที่ยูเครนจะสั่งซื้อเครื่องบินกริปเพนปริมาณมากเป็นประวัติการครั้งหนึ่งของทางฝั่งยูเครนปูตินนี่แหละครับดูเหมือนว่าตอนนี้ต้องเผชิญกับสงครามที่ยูเครนก็พร้อมที่จะเผชิญหน้าในเรื่องของอากาศยานท่านผู้ฟังครับเซเลนสกี้ทำตกลงทำสัญญาในเรื่องของเครื่องบินกริปเพนนี่แหละครับเนื่องจากเซเลนสกี้นั้นก็ต้องการแพลตฟอร์มเครื่องบินที่เป็นรูปแบบเดียวกันนะครับเพื่อเพื่อเพื่อจะให้ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการมันทำได้ง่ายขึ้นการมีเครื่องบินหลายรูปแบบในปัจจุบันมีทั้งมิราจ สองพัน เอฟ สิบหก นะครับมีทั้งซู ยี่สิบสี่ ซู ยี่สิบห้า เครื่องบินสมัยโซเวียตมันกลายเป็นความลำบากของการจัดการแต่การที่มีเครื่องบินแพลตฟอร์มเดียวอย่างเช่น Gripen E สักร้อย ร้อยห้าสิบลำเนี่ยครับมันจะเพิ่มขีดความสามารถขณะนี้ในเรื่องของการทำความตกลงบันทึกความเข้าใจมันผ่านขั้นตอนแรกไปแล้วเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการทำรายละเอียดการดำเนินการการสั่งซื้อซึ่งทางฝั่งสวีเดนยืนยันนะครับว่าเครื่องบินกริปเพนลำแรกนี่แหละครับมันอาจจะเดินทางไปถึงยูเครนในปี สองพันยี่สิบเก้า นี้ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่เครื่องบินกริปเพนมันกำลังกลายเป็นบทบาทกำลังจะเพิ่มบทบาทสำคัญให้กับกำลังรบของยูเครนแต่อย่าลืมนะครับว่าการสั่งซื้อกริปเพนนั้นมันก็ไม่ง่ายเพราะว่ากำลังผลิตของโรงงานผลิตกริปเพนมันอยู่ที่ สิบสอง ลำต่อปีเท่านั้นเองปริมาณการซื้อเป็นจำนวนมากนี่แหละครับถ้าไม่นับอินเดียที่มีความพยายามจะซื้อกริปเพนเหมือนกัน หนึ่งร้อยสิบสี่ ลำสวีเดนเองก็จะซื้อกริปเพนเหมือนกัน เจ็ดสิบ ลำเพราะฉะนั้นปริมาณการสั่งซื้อตอนนี้กริปเพนอยู่ในมือของบริษัทซาบนี่แหละครับมันร่วม สองร้อย ลำไม่นับอินเดียถ้ารวมอินเดียก็จะกลายเป็น สามร้อย ลำเพราะฉะนั้นการผลิตมันอาจจะต้องเพิ่มกำลังผลิตเพิ่มความยืดหยุ่นในการผลิตมากขึ้นสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในการมาของ Gripen E ก็คือมันจะกลายเป็นทั้งเครื่องบินขับไล่เครื่องบินโจมตีรวมถึงเครื่องบินตาลาดตระเวนเพราะว่าตามชื่อของมันนี่แหละครับ เจ เอ เอส เนี่ยนะครับ เจ เอ เอส ที่ถ้ามันแยกเป็นภาษาออกมา J มันก็จะมาจากคำว่า Jack นั่นก็คือเครื่องบินขับไล่ A ก็คือ Attack บินโจมตี S ก็คือ Spanning การบินลาดตระเวนเพราะฉะนั้นเครื่องบิน Gripen E ที่กำลังจะมาเสริมกำลังรบของทางฝั่งยูเครนเนี่ยนะครับมันจะสามารถเป็นเครื่องบินได้หลายบทบาททั้งเครื่องบินขับไล่โจมตีลาดตระเวนได้ด้วยนี่ก็คือศักยภาพที่มันเพิ่มขึ้นสถานการณ์ปัจจุบันที่รัสเซียเพิ่ม เครื่องบินซูสามสิบสี่ซูสามสิบห้าอาจจะรวมถึงซูห้าสิบเจ็ดในการปฏิบัติการทางอากาศมากขึ้นนี่แหละครับมันทำให้ยูเครนตอนนี้ต้องเร่งพยายามขับเคลื่อนเรื่องเครื่องบินคันจะไปรอ เอฟ สิบหก นี่แหละครับมันก็อยู่ที่ชาตินาโต้เนี่ยครับจะส่งมาให้มากน้อยแค่ไหนเบลเยียมกลายเป็นชาติล่าสุดที่พยายามจะส่งหลังจากการมาของ เอฟ สามสิบห้า แต่กว่าที่มันจะทำให้ เอฟ สามสิบห้า กว่าที่มันจะซ้อมและสามารถปฏิบัติการได้เป็นปกติอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนกว่า เอฟ สิบหก จะมาถึงยูเครนเพราะฉะนั้นความเสียเปรียบของยูเครนมันจึงเกิดขึ้นในเรื่องของเครื่องบินรบเพราะว่าระบบป้องกันภัยอากาศตอนนี้ดูเหมือนมันล่อยหลอลงไปถูกจัดการไปหลายระบบเพราะฉะนั้นการใช้งานเครื่องบินรบของรัสเซียมันจึงมากขึ้นกลายเป็นเหตุผลสำคัญที่สวีเดนต้องรีบจัดหาเครื่องบินรบล็อตใหญ่ซึ่งตอนนี้ตกลงที่จาร์สามสิบเก้าอาจจึงร้อยถึงร้อยห้าสิบลำมาเสริมกำลังรบของทางฝั่งยูเครน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ